ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าท่านนะครับ จะ สี่หมื่น ท่านแล้วตามเป้าหมายของช่องเรานะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้เช่าบูชาพระเครื่องสำคัญนะครับ ที่เป็นที่นิยมมากๆ และก็บารมีของท่านนั้นสูงมากๆนะครับ และท่านก็กำลังเป็นกระแสข่าวในช่วงนี้นะครับ นี่คือเหรียญสำคัญปี สิบสอง รุ่นแรกองค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งจะต้องเดินทางแล้วที่ปลายทางอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอขอบคุณ FC ผู้เช่าบูชาที่เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในบารมีขององค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์และเป็นเหรียญครูนะครับ จะเรียกว่าเหรียญบรมครูก็ได้เพราะว่าเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับ ต้องเดินทางแล้วที่ปลายทางนะครับเมืองฉะเชิงเทราซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโตและจารึกข้อความหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ มีลายเกี่ยวเชือกนะครับรอบนอกแล้วก็ด้านหลังประทับอักขระยันต์ทั้งแถวบนและแถวล่างนะครับ มีวันเดือนปีที่จัดสร้างคือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งสอง นะครับเหรียญองค์หลวงพ่อผางเหรียญนี้ต้องเดินทางแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ต้องขอบคุณ FC ผู้เช่าบูชานะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ